หนองนมวัวแดนเกษตรกรรม งามล้ำวัฒนธรรมประเพณี ประชามีสุขด้วยพอเพียง หล่อเลี้ยงชีพอย่างสุจริต ดำเนินชีวิตอย่างมั่นคง สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพัชชาภาตันประเสริฐ ชาวบ้านเรียกว่ากำนันนุ่มค่ะ แต่ไม่นุ่มนิ่มนะคะ ดำรงตำแหน่งกำนันตำบลหนองนมวัวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะประวัติความเป็นมาของตำบลหนองนมวัวนะคะ เดิมชาวบ้านในตำบลหนองนมวัวได้ย้ายถิ่นฐานจากอำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ อำเภอสว่างอารมณ์ อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี เข้ามาในชุมชนจึงได้ก่อตั้งตำบลหนองนมวัวขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า แยกออกมาจากตำบลหนองยาว ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นชาติพันธุ์ลาวครั่ง ต่อมามีชาวจีน ชาวมอญ แล้วก็ชาติพันธุ์อื่นๆนะคะ ได้ย้ายถิ่นฐานมาปักหลักทำมาหากินณตำบลหนองนมวัวค่ะ ตำบลหนองนมวัวมีทั้งหมด เก้า หมู่บ้าน มีพื้นที่ ห้าสิบจุดหกสอง ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ คน ตำบลหนองนมวัวของเราทำงานด้วยการยึดหลักพลังบวร บ้าน วัด ราชการ โดยยึดมั่นปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม ผู้นำทุกคนเนี่ยจะเป็นแบบอย่างให้กับลูกบ้าน การทำงานของเราเนี่ยก็จะมีการประสานงานกันทั้งเก้าหมู่จะมีการทำงานร่วมกับส่วนราชการ วัดเราก็จะใช้พลังเดียวกันเนี่ยค่ะ รวมกันเป็นพลังบวร ในส่วนของแต่ละหมู่ ผู้นำแต่ละหมู่ก็จะมีภาวะความเป็นผู้นำแก้ปัญหาให้กับลูกบ้าน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ปัญหาร้องเรียนต่างๆ เราก็จะยึดหลักของผู้นำต้องทำก่อน ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักนี่ผู้นำก็ต้องทำก่อน หรือลูกบ้านได้รับความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามผู้นำก็ต้องแก้ปัญหาให้กับลูกบ้านก่อน หากแก้ไม่ได้จริงๆ ก็จะขยับขึ้นมา หาส่วนราชการช่วยแก้ได้ค่ะ หลักอีกอย่างหนึ่งนะคะในการทำงานเนี่ยก็จะยึดหลักของคุ้มบ้าน ซึ่งในแต่ละหมู่เนี่ยในเก้าหมู่ก็จะมีคุ้มบ้านในทุกๆหมู่ การทำงานก็จะทำแบบบูรณาการร่วมกัน และที่สำคัญเลยในทุกๆหมู่เนี่ยจะต้องมีคณะกรรมการหมู่บ้าน ซึ่งจะช่วยขับเคลื่อนในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขหรือด้านความปลอดภัยยาเสพติดด้านต่างๆนะคะ ทั้ง หกเจ็ด ด้านในหนึ่งเดือนเนี่ยของเราก็จะมีการประชุม ซึ่งจะเอาปัญหาของชาวบ้านต่างๆเนี่ยมาพูดคุยในเวทีที่ประชุม เหมือนเป็นการไปเยี่ยมเยียนพื้นที่ แล้วก็การทำงานนั้นไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการหรือทางวัดขอความร่วมมือใดๆเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านของเราเนี่ยก็จะให้ความร่วมมือในทุกๆครั้งค่ะ หลักการทำงานนะคะของกำนันเนี่ยก็จะยึดหลักที่ว่าความถูกต้องต้องมาก่อนความถูกใจ แต่ถ้าความถูกต้องมาพร้อมกับความถูกใจเมื่อไหร่ให้รีบทำค่ะ การวางแผนในการทำงานนะคะ เราก็จะมีการวางแผนกันอยู่ตลอดค่ะไม่ว่าจะเป็นวันนี้เราทำอะไรพรุ่งนี้เราทำอะไร ซึ่งแผนของเราเนี่ยก็จะเป็นการวิเคราะห์จากการเกิดปัญหาในปีที่แล้ว เช่นปีที่แล้วเกิดภัยแล้ง เราก็มาวิเคราะห์กันแล้วค่ะว่าเกิดภัยแล้งในเดือนพฤษภาเราควรยืดออกมาทำนาในเดือนมิถุนากรกฎาไหมนี่ก็คือแผน แล้วก็แผนอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ทุกๆปีจะมีการเผาตอซังในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว คือช่วงนี้ค่ะเราก็มีแผนกันในตำบลเนี่ยเราก็คุยกันอยู่ตลอดว่าเราจะทำอย่างไร ให้เกษตรกร งดการเผาให้ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องชาวบ้านหนองเดิ่นของเราทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้กำนันมีเรื่องจะมาแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ทราบช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องชาวบ้านหนองเดิ่นของเราให้งดการเผาโดยเด็ดขาดขอให้ท่านดำเนินการเป็นการอัดฟางหรือว่าปล่อยไว้เป็นปุ๋ยจะดีกว่านะหรือแม้กระทั่งเรื่องน้ำทุกๆปีนะคะในปลายปีเนี่ยเกษตรกรหนองนมวัวเนี่ยจะเป็นปลายน้ำเราจะได้รับน้ำช้ากว่าด้านบนแน่นอนอยู่ละพอถึงปลายปีเนี่ยเราก็จะประชาสัมพันธ์ค่ะทำนาปังให้น้อยลงด้านการส่งเสริมความสามัคคีปรองดองตำบลของเรานะคะก็จะมีความปรองดองกันอยู่แล้วซึ่งแต่ละหมู่เนี่ยก็จะมีธรรมนูญหมู่บ้านแล้วก็จะมีกติกาหมู่บ้านนี่ก็คืออีกข้อหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของทางตำบลของเราแล้วก็เป็นกติกาที่ใช้ได้จริงค่ะในส่วนของนโยบายต่างๆที่ได้รับมอบหมายจากทางราชการตำบลของเราเนี่ยก็จะมีการดำเนินการขับเคลื่อนภาพรวมของตำบลหรือว่าภาพรวมของหมู่บ้านเนี่ยอย่างเคร่งครัดเลยเพื่อที่เราอยากจะให้นายเราภูมิใจการขับเคลื่อนของเราเนี่ยเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลข้อมูลไทย คิว เอ็ม ทั้งตำบลเนี่ยก็มีการจัดทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในส่วนของการโหลดแอปไทยดีให้กับชาวบ้านประชาชนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมีการเก็บข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ยแต่ละหมู่เนี่ยก็จะมีการเก็บข้อมูลผู้ป่วยเอ่ยหรือว่าบ้านพังเสียหายเอ่ยเนี่ยเก็บข้อมูลมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการบูรณาการในภาพรวมของตำบล แล้วก็มีการบูรณาการในภาพรวมของพลังบวรซึ่งปัญหาในตำบลเราส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้ขึ้นไปถึงภาคของอำเภอเลยทางตำบลของเราเนี่ยสามารถบริหารจัดการกันได้การดำเนินโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนนะคะทางตำบลหนองนบัวเราเนี่ยหมู่บ้านที่ได้รับคัดเลือกนั่นก็คือหมู่เจ็ดบ้านหนองเด่นก็คือบ้านของกำนันเองก็จะมีการขับเคลื่อนนะคะในรูปแบบของ บูรณาการร่วมกับทางอบต.โดยการจัดทำถังขยะเปียกทั้งตำบลหนองนวัวเราเนี่ยทำร้อยเปอร์เซ็นต์
ขยะเปียกเยอะแล้วเนี่ยเราต้องเทมั่งแล้วอ๋อ
ทำอะไรพี่
เอาขยะเปียกเทต้นไม้ไหมดูนะใต้ต้นไม้เลย
ต้นไม้เลยเนาะ แล้วก็มีการจัดการปลูกต้นไม้ปลูกผักทางนี้มีผลผู้คนรักกันก็จะมีการปลูกผักสารพัดอย่างเลยที่ชาวบ้านจะสามารถเก็บกินได้ในข้างทาง
อึบ
เฮ็ดอีหยัง
โอ้มาเอาดอกแค
เฮ็ดหยังกิน
โอ้ไว้เอาไปแกงส้มกินจักหน้อย
เก็บถึงมาละมีผักหลายอย่างแต่
มีบักกอ มีดอกแค
โอ้พอแกงเลยเนาะ
พอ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 เลย
ถ้าพอพอมาเก็บเอาเด้อ
เออ
ส่วนบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองเนี่ยทุกหมู่บ้านแล้วก็ทุกทุกหลังคาเนี่ยก็จะมีการปลูกผักสวนครัวเอาไว้รับประทานกันเองอยู่แล้วค่ะและอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ตำบลหนองนมวัวเราภาคภูมิใจนั่นก็คือ โครงการธนาคารขยะซึ่งตำบลหนองนมวัวของเราได้รับคัดเลือกให้เป็นตำบลต้นแบบในการขับเคลื่อนธนาคารขยะระดับอำเภอโครงการนี้จะเป็นโครงการที่นำขยะมาขายสะสมไว้เป็นเงินถ้ามีสมาชิกเสียชีวิตก็จะมีเงินคืนให้กับทางครอบครัวซึ่งจะเรียกโครงการว่าโครงการปันบุญกับธนาคารขยะ
ขยะมีค่า อย่าทิ้งนะคะ
ในตำบลหนองนมวัวของเรานะคะจะมีประเพณีงานบุญคูณลานสู่ขวัญข้าวจัดขึ้นที่วัดหนองกระดูกเนื้อในทุกๆปีซึ่งจะเป็นงานใหญ่ก่อนที่จะมาเป็นประเพณีนี้นะคะเราก็จะมีการลงแขกเกี่ยวข้าวก็จะมีหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอระดับตำบลผู้นำท้องที่ท้องถิ่นแล้วก็ชาวบ้านมาช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวมัดข้าวก่อนที่จะมาเป็นปราสาทข้าวและก่อนที่จะมาเป็นงานใหญ่ค่ะด้านความปลอดภัยแต่ละหมู่เนี่ยก็จะมีการตั้งด่านชุมชนจะมีผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยมีอสมร่วมอยู่ในด่านนั้นด้วยด่านใหญ่ของเราก็จะอยู่ที่ป้อมหนองนมวัวเจ็ดวันอันตรายสิบวันอันตรายเราก็จะมีการทำงานร่วมกับตำรวจค่ะโครงการกิจกรรมจิตอาสาตำบลหนองนมวัวของเราก็จะมีการจัดทำอย่างต่อเนื่องในทุกๆวันสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ในช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีการจัดการทำบุญตักบาตรต่อมาก็จะมีการทำจิตอาสาในช่วงเย็นก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์เย็นซึ่งตำบลหนองนมวัวของเราก็จะเป็นศูนย์กลางในการจัดทำกิจกรรมในระดับอำเภอปลูกต้นไม้ปล่อยปลาอันนี้ก็ทำกันอยู่อย่างต่อเนื่องผลการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในพื้นที่ตำบลหนองนมวัวของเราเนี่ยก็จะมีการส่งเสริมปลูกผักไว้ทานเองเหลือก็แบ่งไปขายทำปุ๋ยหมักเอาไว้ใช้เองไม่ว่าจะเป็นแบบน้ำสามารถทั้งฉีดพ่นได้แล้วก็ใช้ในนาข้าวได้เช่นกันเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เอาไว้ทานเองแล้วก็เหลือก็นำไปขายก็เป็นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงของเราเราก็มีโคกหนองนาที่หมู่เก้าบ้านดอนยากแล้วก็มีศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนาพ่ออันนี้ก็เป็นโครงการของทางวัดหนองกระดูกเนื้อซึ่งขับเคลื่อนโดยพระครูร่วมกับชาวบ้านแล้วก็ประชาชนชาวตำบลหนองนมวัวการดูแลผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางเราก็มีโครงการใหญ่สถานชีวพิบาลซึ่งจะมีที่เดียวในจังหวัดนครสวรรค์และอยู่ในตำบลหนองนมวัวของเราคือดูแลผู้ป่วยไร้ญาติพระที่อาพาธแล้วก็ไม่มีญาติเราก็จะรับดูแลในเรื่องนี้จะมีนักบริบาลคอยดูแลผู้ป่วยที่ไม่มีบ้านไร้ญาติส่วน ผู้ป่วยติดเตียงติดบ้าน เราก็จะมีการขับเคลื่อนโดยพระครูนิติสุตากร ด็อกเตอร์ โดยการมอบถุงยังชีพ มอบแพมเพิร์สร่วมกับนักบริบาล แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย อันนี้ก็เป็นการขับเคลื่อนภายในตำบลอย่างต่อเนื่องเลย โครงการถนนสายวัฒนธรรมนำไปสู่การสงเคราะห์ ซึ่งเป็นการตักบาตรแพมเพิร์สที่เดียวในจังหวัดนครสวรรค์ และจะนำของที่ได้จากการตักบาตรไปจัดชุดเป็นถุงยังชีพ เพื่อมอบให้กับผู้ที่ยากไร้ในอำเภอลาดยาวทุกๆตำบลเลยค่ะ ด้วยการทำงานบูรณาการร่วมกันในรูปแบบของพลังบวร จนทำให้ตำบลหนองนมวัวได้รับรางวัล โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้าระดับหนเหนือ รางวัลวัดประชารัฐสร้างสุขระดับหนเหนือ รางวัลหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น รับรางวัลพระราชทาน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หน้าที่มาพร้อมความรับผิดชอบเสมอ ผู้นำที่ดีต้องมีหน้าที่และความรับผิดชอบมากกว่าคนอื่น สวัสดีค่ะ